เก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณอย่างเดียว หรือเอาไปลงทุนเพิ่มรายได้หลังเกษียณคิดยังไงดีนะ จะเก็บเงินอย่างเดียวดีไหมหรือเราจะเอาเงินไปลงทุนให้มันมีรายได้หลังเกษียณด้วยแบบไหนดีกว่ากันครับคิดแบบนี้ครับเราอาจจะเอา สาม สิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของงานธุรกิจ ซึ่งจะเป็นแหล่งรายได้ของเรา หลังเกษียณเราอาจจะไม่มีรายได้จากการทำงานหรือธุรกิจนะครับมีแค่เงินเก็บ แต่ก็มีเรื่องของเงินเฟ้อที่ทำให้เงินเก็บของเรามูลค่าลดลงครับเพราะฉะนั้นเราควรจะมีเงินไว้สำหรับลงทุนก้อนหนึ่งเพื่อให้มันรักษา มูลค่าของเงินนะครับแล้วก็มีปันผลให้เราอย่างเช่นการลงทุนหุ้นในตลาดหุ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สองก็คือในเรื่องของครอบครัวคนที่เรารักอย่างเงี้ยครับเราอาจจะอยากใช้เวลากับครอบครัวเรามากขึ้นพาลูกหลานไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมีเงินสำหรับที่จะ support ตรงนั้นด้วยและข้อสามในเรื่องของสุขภาพร่างกายจิตใจครับแน่นอนว่าพออายุมากขึ้นหลังเกษียณเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเงินเผื่อสำหรับดูแลตัวเองดูแลร่างกายของเราครับอย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตความรู้แบบนี้เป็นประจำทุกวันครับ